ร้านนี้เขาว่าขายดีแล้วก็ล้ำ
โอ้ล้ำกินแล้วล้ำตัวเอง
แต่ก็ ในกล้าฝีมือระดับขั้นเทพ จะกินอะไรอย่างก็แวะมา สามแยกยำหัวมุมอีกอะเออ
ปีรอก่อนเด้อ
เจ้า แถมฮับคนละเกินคนละเกิงได้ตัวอีกอะ
นับกันนะ คนละเกินเอา เจ้าเดี๋ยวสองสองแล้วก่อน
อืมระวังเข้าตาเด้อ
วันนี้จะได้เอามา
เดี๋ยวเวลาคุกเนี่ยเหมาะ
เดี๋ยวรอกำนะปี
แซ่บอีหลีเด้อ
ต่อเลย
เออ แซ่บ ภาษาเหนือว่าลำแต้ๆเจ้า ล้ำขนาด ล้ำปลาล้ำปลาเหลือ เซตนี้กี่บาทเจ้า
สามสิบบาทจ้า
สามสิบบาทคนละเกิงก็ได้นะเจ้า
ต้องรอผู้ใหญ่ตามกาดอ่ะ
โอ
ต้องบอกผู้ว่าขายกาด
้ นั่นน่ะ
บางครั้งกาด
มันสุดยอดนี่นะมันแสดงว่าล้ำแต่เนี่ย จะเอาอย่างแวะมาได้เจ้าคนละครึ่งคนละครึ่ง ประชารัฐก็จัดเลย นะ ข้าวปลาอาหารแห้ง นะเครื่องดุงเครื่องเดิมมีเต็มหมด มาเลยเจ้าบ้านเมฆจัวหมู่เก้า สามแยกยำหัวมุมเจ้า เมืองแป้แฮระเบิด